โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นเกม Super Sus นะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่ผมเจอในเอ่อ Play Store นะครับ ซึ่งมันน่าจะคล้ายกับ Among Us นะครับทุกคน เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นนะครับ เป็นเกมการทำงานเป็นทีมและการทรยศ คุณอาจเล่นเป็นลูกเรือหรือตัวแฝงมาลองเล่นกันก่อนเถอะ ลูกเรือหรือตัวแฝงเหรอ มันจะเหมือน Among Us ไหม เอ่อ อะไรวะเนี่ย อนุญาตให้ Super Sus บันทึกเสียงไหม ไม่อะ ไม่ <laughs> ไม่ได้ไหม อ่ะไม่ โอ้โห นี่มัน ซีเราจะได้เป็นอะไร เอาละ ตัวแฝงทุกคน โจมตีลูกเรือใช่ปะ โอเคได้ มีลูก มีตัวแฝงแล้วก็ลูกเรือ ลูกเรือนี่อันนั้นหรือเปล่า กำจัดลูกเรือทั้งหมด ได้เลยเพื่อนจัดไป ฆ่าเลยไปละ <laughs> ออกซิเจน เอานี่มัน Among Us นี่หว่า <laughs> แต่แบบดูมีมิติอะไรมากขึ้นนะ เออมันจะกดเลขดีไหมนะ ว่าเราจะไม่กดดีนะ <laughs> แก้แล้วเพื่อน เราแก้แล้วเนี่ย เอ้า ไอ้เหี้ย วัดชนะเลยเหรอ โอเค เราเข้าใจนิดนึง เมื่อกี้เราก็ได้ปิด โอ้โห พากย์เสียงอย่างเท่อะทุกคน คือเมื่อกี้เป็นการปิดออกซิเจนนะครับผม ก็จะขาดใจตุยเย่นะ คลิกที่นี่เพื่อเริ่มต่อสู้ เราปรับอะไรได้ปะ อยากจะปรับ เอ่อ frame rate ส่งพิเศษ อ่า ลื่นละ คลิกที่นี่เพื่อเริ่มต่อสู้ โอเค จัดไป สุ่มบทบาท ไม่อนุญาต เล่นเกมต่อ สุ่มแผนที่ราชินีที่ฉลาด ดูซิเราจะได้เป็นอะไร โอ้ ลูกเรือ บทบาทของคุณลูกเรือในยานอวกาศมีตัวแฝงหรือหาพวกเขาให้เจอก็คือเป็น คนธรรมดานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไป ทำ quest นะครับผม ทำ quest ถ้าทุกคนทำ quest ได้หมดนะครับ ก็จะเป็นฝ่ายชนะ เอฆาตกรนะครับ หรือว่าตัวแฝงนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะ ภารกิจสำเร็จเหมือนกันเปี๊ยบๆเลยนะครับผม นี่มันเป็นเอ่อเวอร์ชันต่อหรือเปล่าเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจที่ลูกศรมันจะ เป็นคนบอกนะครับ ว่าเราต้องไปทำภารกิจตรงไหน โอเค เดี๋ยวเรามาถึงละเฮ้ยคนนี้จะฆ่าเราแล้วเนี่ย ไอ้เนี่ย เมื่อกี้มันจะทำเรานะ เออ ภารกิจนี้ทำไงวะ ลืมคลิกคลิกใช่ไหม เอ้า เจอศพแล้วนะครับ พีคเพรสตาย อ่า เราปิดไมค์นะ เราปิดไมค์ ใครคือตัวแฝง เจอศพที่ห้องเกราะ ฉันเห็นสีแดงเป็นคนฆ่า โหวตสีแดง จริงเหรอ โอเคได้ แต่เราลองเชื่อ โดนไปเต็มเหนียวเลยนั่นน่ะ มีสีม่วงโหวตเราด้วย อุ้ย ใช่ด้วยทุกคน ใช่ด้วย สีน้ำตาลนี่แม่นนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปทำ quest ต่อนะครับ สีไอ้น้ำตาลอย่างแม่นเลยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาทำ quest ต่อ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอ๊ะ ยังยัง เดี๋ยวเราอยู่ เครื่องปฏิกรณ์นะครับ อ๋อ ให้มันหมุนๆใช่ป่ะ โอเค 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 อ่า ให้มันหมุนให้ตรง ทั้งหมด ตอนนี้เราก็ได้ทำ quest เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกล้องดีกว่า ลูกเรือยังเหลือภารกิจห้า จำลักษณะที่น่าสงสัย โอเค ดูซิเราจะมาดูกล้องว่าใครเป็นคนฆ่านะครับผม มันเหลือตัวแฝงอีกหนึ่งคนนะครับ ยังไม่มีท่าทีนะ สีชมพูกับสีฟ้าเดินตามกันติดเป็นตัวเลยเลย สีชมพูกับสีฟ้า สีเขียว สีเขียวอยู่กับใครวะเมื่อกี้มองไม่ทันเลยทุกคน อืม เจอศพที่ไหน ที่ไหน ที่ไหน เราถามเลยดิ สีม่วงเป็นหรอ เฮ้ยนายอย่ามั่วครับ สีม่วงอยู่กับ Little Green ใช่เหรอ คุณแน่ใจ อืม หรือว่าฆ่าเอง report เอง อยู่ตรงนั้นฉันกำลังต่อสายไฟอยู่ สีม่วงดูน่าสงสัย โอ้เขาคุยกันแบบดีมากเลย หรือว่าเป็นบอทวะ ฉันเห็นสีม่วงอยู่กับ Little Green โอ้ ผมเชื่อ ผมเชื่อสีฟ้าเลย ไปสีม่วง ไป มา มาเวนักเลงซะละ เดี๋ยวซิเราจะมาดูว่า ไอ้นั่นมันจะตอบถูกหรือเปล่า โอ้ แม่นจังเลยวะ เรียบร้อยนะ ตัวแฝงก็จบเกมนะครับผม น่าจะเป็นบอทนะ เฮ้ยแต่ ชัยพลนาทิตารติมา หรือว่าเป็นคนจริงๆวะเนี่ย เริ่มไม่มั่นใจละ ภารกิจสำเร็จแล้ว ได้เลยเพื่อน มาเดี๋ยวเราขออีกตาหนึ่ง คลิกร้านค้าเพื่อซื้อบทบาทใหม่ นายอำเภอสามารถฆ่าตัวแฝงได้ โอ้ เป็นนายอำเภอนี่ดีเหมือนกันนะ หนึ่งนัด หนึ่งตัวแฝง โอ้ นี่ไงได้มาบทบาทใหม่ นายอำเภอสามารถโจมตีผู้เล่น ฝ่ายตัวแฝง หรือกลาง ถ้าโจมตีผู้เล่นฝ่ายลูกเรือเขาจะตายเอง โอ้ ต้อง ต้องรู้นะว่าใครเป็นแล้วก็จะชัวร์แล้วก็ยิงเลย เออ อยากลองบทใหม่ บทบาทใหม่ทันทีไหม ได้เลยเพื่อน ไป โอ้ กราฟิกอย่างสวยอะทุกคน แน่นอน แบตเตือนครับ แนะนำให้มาเล่น คล้ายๆ Among Us แต่แบบกราฟิกอะไรมันเวอร์แบบ เวอร์สุดๆ <laughs> เราได้เป็นนายอำเภออยู่ละ ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว บทบาทของคุณนายอำเภอ ค้นหาและฆ่าตัวแฝงซะ ก็คือเราได้บทบาทเป็นนายอำเภอเพื่อที่เพื่อที่จะมาฆ่าตัวแฝงนะครับ ค้นหาและฆ่าตัวแฝงซะ
คุณคือนายอำเภอแห่งความยุติธรรมและสามารถโจมตี และกำจัดตัวแฝง แต่ระวังด้วยถ้าคุณโจมตี
โจมตีลูกเรือ
จะถูกกำจัด
โอเคเพื่อน เราเติมน้ำมันแป๊บ เรือลำนี้ เอ้ย ยาลำนี้ต้องใช้ มันใช่ยาหรือว่ามันเป็นเรือกันแน่ ลูกเรือเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามา เติมเชื้อเพลิงโหเสียเลยอ่ะ โอเคได้ได้ได้ไม่เป็นไร เอ้า เจอไวจังเลยอ่ะ เอ่อ คุณต้องการอะไรครับ ประชุมทำไม สีม่วงโดดท่อเหรอ สีเหลืองเป็นคนไม่ดี ฉันเพิ่งเห็นสีเหลืองโดดท่อ โอ้โห คือมันแบบสี สีเหลืองก็เห็นสีม่วง สีม่วงก็เห็นสีเหลือง เป็นทั้งคู่ก็ได้ เอ่อ สีเหลืองสามารถฆ่าคนได้แล้วทำไมฉันเป็นนายอำเภอ สีม่วงอยู่กับฉัน สีม่วงเป็นคนดี เออไว้สีเหลืองวะ คุณเป็นนายอำเภอเหรอ ไม่ใช่มั้ง ฉันคิดว่าสีเขียวเป็นตัวแฝง เขาพยายามที่จะปกป้องสีม่วง พวกเราควรโหวตสีม่วงได้เลยเพื่อน ถ้าสีม่วงเป็นตัวแฝงได้ เราเชื่อ เราเชื่อ สีเขียวก็เป็นตัวแฝงด้วย เดี๋ยวเราไปฆ่าสีเขียวเลย เราไปเจอตุยเย่เลย สีม่วงและสีเขียว ไฟสการเรนเรียบร้อย ดูซิว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่า เอาสีม่วงเหมือนจะด่าละ นายอำเภอตัวจริง ลองยิงสีเขียวดู ยิงได้เลยเหรอ ได้เพื่อน เดี๋ยวเรายิงให้ ถ้าคุณตายฉันจะชุบชีวิตคุณให้ ได้ได้ได้ โอเคเรามาดูว่าสีม่วงเป็นหรือเปล่า ใช่ ใช่ ไอ้สีเขียวมันพยายามปกป้อง เดี๋ยวผมจะไปฆ่า
คุณเห็นหรือเปล่า ในการประชุมแบบนี้สีเขียว
เขียวปลอมเป็น
อาจจะเป็นคนร้ายนะ และลองโจมตีเขาซะ
ได้เลยเพื่อน ซันเกนวีฟ ในตัวเย่แน่ มันมีปีกด้วยอย่างเท่เลยนาย แต่นายก็หนีไม่พ้นเราหรอก จะตามนายไปทุกที่ อะไร เตรียมตัวตุยได้เลย เตรียมตัวตุยได้เลย เรียบร้อยฮะ ใช่ปะ ใช่ เยี่ยม เยี่ยม ความยุติธรรมจะไม่ทรยศตัวมันเอง ถ้าคุณปลดล็อกรีบมารับที่นี่กันเถอะได้เลยเพื่อน หมอผีเหรอ เย็ดเข้ บทบาทใหม่ หมอผี หมอผี คุยอย่างน่ากลัว หมอผีสามารถปล่อยสาปแช่งคัดคนอื่นออกอย่างไร้ร่องรอย เฮ้ย ฝ่ายผู้ร้าย โอเคเดี๋ยว อี พี นี้เราก็พอไว้ก่อนนะครับผม ถ้าใครอยากให้มาเล่นหมอผีนะครับ ก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ บ๊ายบายครับผม ขอบคุณที่มารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อถ้าคนดูอยากให้เล่นนะครับ บ๊ายบาย